อยากเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหาจะต้องเริ่มยังไง วันนี้การมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์กันนะคะ อันดับแรกเลยเพื่อนๆสามารถหาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้แล้วเนี่ยยังไม่พอสามารถไปโรงเรียนคอร์สต่างๆได้นะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนเปิดสอนคอร์สนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อยู่ทั่วไปค่ะ เมื่อมีความรู้พร้อมแล้วเนี่ยอันดับต่อไปคือจะต้องหาทรัพย์ค่ะ หาทรัพย์จากไหนจริงๆช่องทางการตลาดเนี่ยก็มีเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Group หรือว่าจะเป็นถ้าเกิดลงพื้นที่เองเนี่ยก็จะเห็นป้ายหน้าบ้านนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้าไปขอเขาขายได้เลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เมื่อมีทรัพย์แล้วแล้วจะขายทางไหนคะ ขายช่องทางการตลาดปัจจุบันนะคะ ก็เราก็จะมีทั้งเว็บไซต์นะคะของเอเจนซี่เราสามารถไปฝากขายได้ค่ะ หรือว่าจะมีแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปลงสมัคร account ฟรีนะคะในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็สามารถที่จะขายได้แล้วค่ะ หรือว่าเราเองนะคะจะติดป้ายกองโจรตามเสาไฟฟ้าตามหน้าหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการขายอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อขายได้แล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยการเรียนรู้เรื่องการทำสัญญาค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ มีความรู้ต่างๆ เหล่านี้ครบแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยปรึกษาการได้ค่ะ ติดต่อ Luxury Property นะคะ การยินดีให้คำปรึกษาค่ะ